นี่ชื่อว่าอะไรคะ
อ๋อเหรอใช่ไหม
ชื่อว่าอะไรคะ
คุยเหรอ
ชื่อเฉาก๊วยค่ะ
คุยสิ
ฮาซีนมาแล้ว
เฮ้ยซิน
เฮ้ยเจอนานเลย
โอ้โห ขนเด็กๆมาซะเยอะเชียวสวัสดีค่ะมานั่งก่อนนั่งก่อนเร็ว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 
ไปนั่งไหนแล้ว
อุ้ยพี่แพรมาถึงแล้ว
โอ้โห นี่พี่แพรมากับเรานี่พี่แพรนั่ง
ปิดเทอมไงเลยพามาเล่นกันหน่อย
เห็นแบบนี้แล้วนึกถึงสมัยก่อนเลยเนาะ
จำได้ไหมเมย์ เรื่องราวที่ครั้งหนึ่ง เราเคยวิ่งหนีเสื้อปีศาจ
มึงวิ่งหนีกูวิ่งไล่ค่ะกูเหนื่อยกว่า
เอาล่ะ
เสื้อคลุมปีศาจเหรอครับเล่าให้ฟังหน่อย
เล่าให้ฟัง อยากฟังกันใช่ไหม งั้น กาละครั้งหนึ่ง ไม่เรื่องจริง ซีนะชอบเป็นคนเหยียบขี้หมา เข้าใจเปล่าแบบนี้ อ่ะพูด เป็นไงสนุกไหม
สนุก
สนุกค่ะ
เดี๋ยวเด็กๆออกไปเล่นก่อนนะน้าซีมีธุระคุยกับน้าเมย์
ไม่เป็นพี่
ได้ เล่นอะไร
บ๊ายบาย
เล่นอะไรกันดีพวกเรา
งั้นเล่นซ่อนแอบกันดีไหม
โอเคโอเคเดี๋ยวพี่เป็นให้ หนึ่ง สองสามสี่
เฮ้ย อะไรอ่ะ
คนแอบแน่เลยอย่างนี้
เสื้อคลุมอะไรอ่ะ โอ้ย โอ้ย ไม่ โอ้ย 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 ไม่ โอ้ย โอ้ย โอ้ย
แค่นี้อ่ะไม่ตลก เฮ้ยมาแล้วมา
ท่านแน่มีคนแอบอยู่หลังนะมี
ใครเนี่ย
โอ้
คนแรกเลยเหรอ
ไหนนะ
ไหนนะ
โอ้
สองคนแรกเลยเหรอ ไม่เป็นไรเอาตาหน้าใช่ไหมตาหน้าคนที่เท่าไหร่ คนสุดท้ายตาหน้าน่ะใช่ไหมคนสุดท้ายเนาะโอเคนั่งรอก่อนนั่งรอไปก่อน ไม่เป็นไร
เนียนเชียวนะ โอ้
พี่พบปวดท้องอ่ะผมไปเข้าห้องน้ำเลย
ห้องนี้น่ากลัวแพ้น่ะไม่น่าแพ้ โอ้โหไม่แอบเลยเหรอนั่งอยู่อันนี้เลยเหรอโอ้คนสุดท้ายแล้ว แฮะ แฮะเป็นไร แฮะ เป็นไรเนี่ย
เอาหาเจอแล้วดิ
ดูดิแพ้เป็นไรเนี่ยภูมิ
ไม่รู้สะกิดสิ
แพ้ตื่นมานั่งอะไรแบบนี้เนี่ย
น่ากินจังเลย แม่ขอกินหน่อย
เฮ้ยน่ากินภูมิไปตามนะสิงอย่าปาเมมา
นาซีนป้าเมย์น้องแพรจะกินพวกเรา
ฮะ
หรือว่า จะเป็นเหมือนเมื่อ4 ปีที่แล้ว
ไม่ได้แล้ว มันพาเด็กๆไปแอบก่อน
ลูกคุยกับคนต่างประเทศเนาะ ไปเร็ว
เอาก็เอาวะ ฮะ
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยหนีไปก่อนไปก่อน เฮ้ย เฮ้ย หนีไปหนีไป
เสื้อคลุมปีศาจนี่มันยังไม่หายไปอีกเหรอเนี่ย สงสัยเราจะต้องให้อาจารย์มาช่วยอีกแล้วสินะแอบอยู่นี่ก่อนนะ
อุ้ยแรงเยอะยังวะ โอ๊ย ไอ้ เอ้ย เอ้ย เอ้ยเอ้ย เฮ้ยยื้อ อยู่ไม่ได้แล้วไปดีกว่า เอาไงดีเนี่ย
มันอยู่ไหนแล้วเนี่ย
จะมีวิธีจัดการไหมเนี่ย
เราน่าจะรอดแล้วล่ะ
ว่าเราต้องไปแล้วล่ะ
โชคดีนะ
เราจะไปไหนอ่ะ
เราทำเสร็จแล้ว เย้ ไปเราไปแอบกันต้องติดกับดักพวกเราแน่ไปเร็ว
โอ้ยอะไรวะเนี่ย
พี่ซี โอ้ ช่วยกันเอาดิ
โอ้ย โอ้ย
อุตส่าห์ทำกับดักให้น้องแพรมาติด พังหมดเลยไปเร็วทุกคนหนีเร็ว
แพ้เลยหน้าสูงขนาดนั้น
ไปเร็ว ถ้าเราอยู่ในเนี้ยพวกเราคงรอดแล้วแหละ
เอาไงต่อดีอ่ะ
ยังไม่รู้แต่ว่าเดี๋ยวเรามานับยอดกันก่อนไหมล่ะเมหนึ่งน้องสุกัสเท่าไหร่คะ ว้าน้องสุกัสสอง
สาม
เจจ้าเท่าไหร่คะ
เดี๋ยวสี่
ห้า
ผมหก แพ้เจ็ด
อะไรนะ
เอ๊ะที่ข้างหลัง
ใครอะ
อะไรใครอยู่ในนี้
เอาไงต่อดีอ่ะ
พี่ว่านะ เราขึ้นไปแอบในข้างบนก่อนดีไหม ไปเร็ว
ไป
เราจะทำไงกันดีวะเนี่ย
จะพักก็ดี
เออ นั่นดิ ยังไงก็พังประตูเข้ามาได้อะ
ไม่ใช่อะไรไม่
รู้แล้ว นี่ไงซีน
อ๋อ
เราต้องวางแผนก่อน
ถ้าอย่างนั้นนะ เราให้มันเข้าห้องมา แล้วทุกคนอ่ะ วิ่งเข้าไปจับมัน
แล้วเดี๋ยวเมย์อ่ะจะเอาเนี่ยยัดปากน้องแพรเอง ไปแอบก่อนเร็วเร็วเร็ว
พัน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 
พัน
เกิดเรื่องแบบนี้อีกแล้ว ดีนะที่พอมีประสบการณ์
แบบเนี้ยเราอ่ะต้องรอพระอาจารย์มาทำพิธีให้อย่างเดียว ทำอะไรไม่ได้เลยเนี่ย
เออใช่ ดาบพวกเราอ่ะยังอยู่ไหม
อยู่นะ แต่เขาคิดว่า ไม่น่าต้องใช้ของพวกนั้นแล้วแหละมั้ง ต้องรีบติดต่อเขาให้มา
พี่แม่เป็นไรคะ แม่ยายอยากพูดเหรอ?